ครับผม เบื้องน้ำเบื้องน้ำเบื้องน้ำ แผงชุดแรก ปริมาณน้ำ เต็มท่อครับ ปากมันบานมันเลยเบิ่งคือบ่เต็มแต่เต็มท่อครับ เป็นแผงชุดแรกที่ติดไว้ เลยเป็นที่มาของชุดที่สอง ตอนนี้สิบเอ็ดโมงเนาะ สิบเอ็ดโมงสิบห้าสิบนาที เปรียบเทียบแผงชุดแรกนะฮะสิบสองแผ่น เบิ่งแอมกัน เป็นที่เป็นที่มาของชุดที่สองนะครับ แปดแอมครับ แปดแอมเบิ่งวัตต์ครับ พันวัตต์นะฮะพันเกือบหนึ่งร้อยแล้ว นะฮะสเปค แผงพันหนึ่งร้อยเนาะ พันวัตต์ ร้อยยี่สิบเก้าโวลต์ครับ สามพันหกร้อย รอบนะครับ แอมแปดจุดสองแอมครับ สิบเอ็ดโมงแปดจุดสองแอมก็เต็มเกือบเต็มกำลังเพิ่นละครับ นะครับพันเจ็ดสิบพันเจ็ดสิบ สเปคปั๊มมันพันหนึ่งร้อยวัตต์ ก็ เป็นอย่างที่ต้องใส่แผงอะมอฟัสกันย้อนนี่แหละครับ มันได้กำลังเต็มไว้แทงดี งานน้ำก็สี่พัน คิว ต่อชั่วโมงนะฮะทอลงไป หาท่อนนะครับเดี๋ยวไปเบิ้งชุดที่สองที่เพิ่งติดตั้งเสร็จก่อนกลับกรุงเทพครับ มา ถึงปั๊ม ชุดที่สองครับ ที่ติดตั้งแล้วเมื่อวันก่อนนี่ครับ หลังจากเข้าเบิ้งชุดแรกแล้ว มันเป็นที่มาของชุดตัวนี้ครับ เดี๋ยวหากุญแจกัน อ่ะ เอา อ่า เป็นชุดที่สองที่ติดตั้งแล้วเมื่อวันก่อน ของตำบลนี้ ครับแปดแอมป์คือกันครับ เวลาก็ ตื่นกันมาหลายเนาะบางหันสิบเอ็ดโมงสิบนาทีนี่สิบเอ็ดโมงสิบห้าครับ ของวันที่ เจ็ด เอ้ยวันที่แปด วันที่แปดนะครับวันที่แปด เดือนสิบเอ็ด วันที่แปดเดือนพฤศจิกาปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับแปดแอมป์ มาเบิ่งครับพันวัตต์ครับ พันเก้าพันสิบพันสิบเอ็ด ขึ้นเรื่อยๆครับสเปคปั๊ม หนึ่งพันหนึ่งร้อยวัตต์นะครับ พันวัตต์ ก็เกือบเต็มกำลังมันละครับขาดอีก แปดสิบกว่าวัตต์ก็เต็มกำลังมัน นะครับ มาเบิ่งรอบกันอันนี้โวลต์ร้อยยี่สิบสี่โวลต์ครับ สามพันห้าร้อยรอบสเปคมันสี่พันรอบครับเกือบเต็มแล้วครับ ครับ ชุดน้ำปั๊มหนึ่งจุดห้าแรง หนึ่งจุดห้าแรง นะครับ ผม ติดแล้วเมื่อวันก่อนเนี่ย สาเหตุที่ เป็นหยังคือมีชุดแรกแล้วมีชุดที่สอง ก็คือ ปริมาณน้ำครับ แดดฮุบ บ่มีแดดก็น้ำไหล เบิ่งน้ำชุดที่สอง ครับ เต็มท่อแล้วครับ เนาะ ปากมันบานแล้วนะ น้ำมัน ก็ เต็มท่อแล้วครับ ปริมาณน้ำ แผงก็ อะมอฟัสสิบสองแผ่นครับ เป็นหยัง คือบ่ ใส่แผงโพลีแผงโมโนแบบคนอื่น ก็คือที่บอกจังซี่ครับ เดี๋ยวเปิดตู้ไหม เสียเบิ่งจังซี่ว่าว่า ปั๊มเฮาตอนเฮาไปซื้อนี่ มันจะมีบอกว่า ให้ต่อแผงโซล่านะครับซูมกันซูมกันแผงโซล่าสามร้อยสี่สิบวัตต์คูณสี่แผ่นเนาะ อ่า ปั๊มตัวนี้มันทำงานตั้งแต่หกสิบโวลต์ถึงสองร้อยโวลต์ มันก็ต้องเอาแผงสี่แผ่นอนุกรมกันอนุกรมกันแผ่นละสามสิบเนาะสมมุติเนาะสามสิบห้าเอา สองแผ่นเจ็ดสิบ สองแผ่นเจ็ดสิบเจ็ดสิบบวกเจ็ดสิบก็ร้อยสี่สิบโวลต์ นะครับ ร้อยหกสี่สิบโวลต์แต่ว่าแผ่นพวกนี้นะมันเขียนไว้แปดแอมป์ก็จริงครับแต่มันมา จริงๆแอมป์จริงๆได้แค่ห้าถึงหกแอมป์ อนุกรมกันก็เท่ากับว่าได้แค่ห้าถึงหกแอมป์ ซึ่ง ปั๊มตัวนี้ ทำงานได้สูงสุดสิบแอมป์ ก็คือเต็มที่สิบแอมป์ครับเต็มกำลังมันเลย หนึ่งพันสองร้อย วัตต์เลยแหละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์เนี่ย แต่แอมป์มันบ่ได้ครับแล้วบัดนี้แผ่นโพลีเนี่ย แผ่นหนึ่งนี่ สามพัน สี่แผ่นก็เก้าพันครับ ผมก็เลยมาเลือกอะมอฟัสนี่ แผ่นละหกร้อย เจ็ดร้อย ให้เต็มที่ก็เจ็ดร้อยเอาเดี๋ยวตอนผมไปเอาล่าสุดนี่มันหกร้อยแล้วแล่นไปเอาเอง วิ่งไปเอาเองอยู่บุรีรัมย์ครับ สิบสองแผ่น เจ็ดพันสอง แต่ได้แอมนะมาเบิ้งแอม ตอนนี้สิบเอ็ดโมงกว่านี่ เนี่ยครับแปดแอมแล้วครับ บ่ายสองนี่มีเห็นสิบผลแล้วครับ เป็นยังผมคือเลือก แผ่นตัวนี้หนึ่งถือกว่า เจ็ดพันสองแถมแอมได้เต็ม แดดหก บ่มีแดดมันก็ได้น้ำอ่ะนะ มันก็เลยเป็นที่มา ที่ผมเลือกแผงตัวนี้อ๋อข้อเสียก็คือว่า โครงสร้างมันใหญ่ เฮ็ดเป็นเถียงนาเฮ็ดเป็นหม้องนั่งกินข้าวนั่งพัก ก็ได้ด้วยครับเนี่ย สิแอมเป็นเถียงนาก็ได้ ก็นี่ความกว้างสี่คูณสี่นะครับสี่เมตรคูณสี่เมตร มันก็เลยเป็น ที่มาของชุดนี้เอาเต็มที่ ปั๊มให้หมื่นหนึ่ง แผงให้เจ็ดพันสอง แผงกับปั๊มนี่เป็นเท่าใดครับ หมื่นเจ็ด บวกอุปกรณ์ค่าตู้เบรกกงเบรกเกอร์ จุกจิก สร้างลาซาด้าก็ได้คันผู้ใดอยากประกอบเองอะเนาะ เบ็ดเสร็จแล้วมันก็อยู่ประมาณสองหมื่น สองหมื่นพัน สองหมื่นสองบ่เกินนี่ครับ ก็ได้ละ ระบบสูบน้ำ ท่อ ร่วมท่อร่วมโครงเหล็กร่วมหยังแล้วก็สองหมื่นสามเอาไป อันนี้บ่นับค่าสร้างนะ ค่าสร้าง อันนี้ผมติดให้เพิ่นครับ ก็คือไทยพี่น้องกันครับ ก็ถือใจเพิ่นละครับตอนนี้ ก็สิบเอ็ดโมงก็ได้เห็นได้เห็นแปดแอมป์แล้วครับคันแผงโพลีนี่คือจะบ่ได้เห็นดอก แผงโพลีนี่ได้ห้าแค่ได้หก คืมแหน่จักหน่อยก็บ่หยุดแหละบ่ทำงาน ครับ มันก็เลยเป็นที่มา ของแผงอะมอฟัสชุดนี้แหละ ถึงจะเป็นมือสองแต่การคืนทุน ไวครับ ปริมาณน้ำไวอาจขึ้นไปแล้วครับ ว่านเห็นเก้าเก้ากว่าเกือบสิบครับ แปดจุดสองแอมป์เลย เนาะ นี่ละครับความหมาย ของหมกมุ่นการช่าง มือสองกระซ้างหันละ น้ำนะครับ สี่พันคิวต่อชั่วโมง สี่พันเอ้ยสี่พันลิตรต่อชั่วโมง ไอ้สปริงเกอร์นี่สบายสบายแล้วครับ เทียบแล้วกับปั่น ท่อสองนิ้ว กล่องมันหลอกคน เนาะ จากจากเลยครับ แล้ว เป็นโมงครึ่งแล้ว ได้เดินทางกลับกรุงเทพ มียังก็ ทำนี้ครับผม สวัสดีครับ